ผมหัวรู้ว่าลูกพี่ก่อน
มันตัดทางใหม่แล้วมันเอาป้ายมาติดบ้านผมไปชุมพวงได้
ครับผมมื้อนี้คือว่าเสร็จงานเฮามาฉลองกัน
จากตัวเมืองโคราช
โอ้ยบุรีรัมย์เนี่ย
มาฉลองกันครับ
หนังสือเรียกบุรีรัมย์
เอ่อ
ไปหาหนังสือ
อันนี้
ไป
ส่งเรา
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 อันนี้ชนเผ่าคนขับวินครับ
แต่ว่า
มีแต่คนขับวินที่ไปซอยงานกันวันนี้
เราเราจะพาไปอีกอีกบอกหนึ่งไปทางไอ้อำเภออะไรวะ
ครับผม
เนี่ยเขาพี่ไม้เขาชุมพวง
เขาจะพ่วงไปเลยไปอำเภออะไรอีก
เดี๋ยว
อันนี้
ก็ฮอดบ้านเราเลย
มีแต่คนขับวินที่ไปซอยงานกันวันนี้ เพื่องานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ท่านอยู่อำเภออะไรนะ
เอ้าเขาไม่ไหม้
ครับผม
เขาพ่วง
แม่นเขาพี่ไม้เขาชุมพวง
อ่าเบิ่งกับแก้มเขาครับกับแก้ม
ตรงไปอย่างเดียว
ตรงนี้เดียวเลย
หวาน
อ๋อนั่นแหละ
เลียดเลียดยังเหลือเลยพี่
เลือดเหลือบ่
เหลืออยู่ครับ
เหลือตัวถุง
ครับบ่
เหี่ยหมดแล้ว
ครับ
เอาเลือดได้เลย
แต่คนละบ้าน
แต่ผมอ่ะอำเภอติด
ยอก
เลือด
ยอกยอกยอก
โอ้บ่ต้องหยอดให้มากขนาดนี้ครับแต่ลงไป
น้ำแข็งแน่
ห่วยเทใส่อีกแน่น่ะนะ
เอาไปจอดแล้วเนาะ
จวดเลยจวดเลยจวดเลยพวน
ติดก็ไป
ของแซ่บเนาะพี่
ของแซ่บ
ทั้งบุรีรัมย์
คลุกคลิก
ที่ทั้งบุรีรัมย์
โอ้ยมีก้อยเปรี้ยวมันจะโดนแล้วเนี่ย
เจ้าอยู่จังหวัดใดก็ไอ้
แหลง
โคราชครับ
โคราชอำเภอใดก็
มื้อนี้มาเยี่ยมมายามพี่น้อง
แน่
ก็จะอำเภออะไร
ทาง
อันนี้แหละแต่ผมจำอะไรคืออำเภออะไร
ครับ
สารสาเนาะ
ครับผม เบิงเบิงทางนี้ทางนี้นี่คนรออยู่นี่
จานอยู่อยู่จังหวัดไหนจานอยู่
โคราชโคราชครับ
โคราชบ้านเองอ่ะ
ข้าผมโคราชบ้านนี่ใกล้ๆกับลูกปีกันเลย เราอยู่ห้วยแถลง
เราผมอยู่บุรีรัมย์จ้ะ
จะอยู่แถลงหวย
แถลง
โอ้ยแต่แรงโอ้ยแต่แรงหวย
บ่นี่อยู่แถลงจานอยู่ตัวแถลงหวย
แถลงห้วยครับผมทะลุอย่างเดียวผม
เก้าสามเอี่ยวเท่ากับเก้าตั้งต่ำค่ะ
ไปพี่ไป
อันนี้เขาก็
ไป
กินไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่
เมื่อทนได้แล้วเมื่อทนได้แล้วเมื่อทนได้แล้ว
แล้วมารอดเลย
เบิกเบิก
ได้ยินเสียงเมื่อไหร่เนี่ย
เบิกค่าแรงในหัวหน้า
เมื่อเมื่อเมื่อจะได้แล้วนี่
เนี่ย
สามสามแล้วสามแล้ว
สามยังสามยัง
สามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดสามลังแล้ว
ครับผม
อันนี้หนึ่งลัง
ครับหนึ่งล่างครับ
หนึ่งลังครับ
ล่างสองอยู่นี่ครับผม
อันนี้สองลัง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้า
อันนี้ลังที่สาม
อันนี้เจ้าไล่สดบ่พี่
ถ่ายคลิป
ถ้าคลิปโอเค
ถ่ายคลิปลง YouTube
แต่ว่าผมสงสัยอันอันทางออกที่บางหน้าเนี่ยมันสร้อยสร้อยใดกับพี่บางหันที่ว่าเขาคุยกันไหม
ซอยยี่สิบหกตัว
ครับมันเป็นยังไงกับพี่
สาว
เปิดไฟเอาหอม
ครับมันมันมันเป็นยังไงก่อน
บอลเป็นโซลาร์เซลล์
สาวเหมยสาวเหมยสาวเหมย
ครับครับ
เซนเซอร์
สาวเหมยครับนี่นี่ครับอ้ายเรานี่
โอ้สร้อยสร้อยยี่ห้อเป็นยังไงกับพี่
เฮ้ย
น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี
ตัวชงตัวชง
เราบ่ได้ติดตามข่อย เขาบ่ได้เบิ่งคลิปข่อยดอก เพราะว่าข่อยลง YouTube ข่อยบ่ได้ลงข่อยบ่ได้ถ่ายทอดสด
บ่อันนี้ไทยมวลมวลเนาะบ่ลงเนาะ
ฮะ
โลกไปแล้วโหลงอยู่ไหน
บ่ลงบ่ลงบ่ลงเด้บ่ลงเด้ไผสิกล้าลงเนาะหัวหน้าทีมบ่ให้ลงไหมหาหน้ามาในหัวหน้าทีม โอ้ยหันหน้ามาเนี่ยนี่หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม อันนี้หัวหน้าทีมหาเงินหางานให้คนเจ็บคิง กูถูสบู่ก็สิบ่ได้
มื่อนี้เข้าไปใส่มากนะครับ
อันนี้ทีมทีมนี่นะครับ ทีมทีมอ้ายเพิ่นเนี่ยทีมอ้ายเพิ่นเนี่ยสินี่ทีมอ้ายวินเพิ่นเนี่ย
มีแต่คนหล่อ
ไปไป
เราออฟฟิศที่
ไปรับลูกกา
ออกมาทุกทั้ง
เออ ทีมอ้ายเพิ่นไปรับลูกกา ที่ว่าทีมทีมผมกับอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นไปยังก็อ้ายไปไสวะ
งาม
งานเมื่อวาน
งามวงวานงามวงวานที่ผมที่ผมกับอ้ายไปงามวงวาน
พวกเราทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพครับทีมงาน
ได้เลย
ทีมงานคุณภาพติดต่อได้ครับ
ทีมงานคุณภาพมีแต่เด็กใหม่ สอนเด็กใหม่
ไม่แต่เมื่อยเมื่อยแห้งมื่อนี้
ที่เปิดนั่นดิเป็นรูปพื้นบ้านอีกอันหนึ่งอ่ะ
ใช่ป่ะโอ้นี่มันเขย่าเองว่ะ
เมื่อยแห้ง
อันนั้นเราเขย่า
อันนี้อันนี้ทีมงานเพิ่นที่
ใจสู้ใจสู้
หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ใจ
ใจสู้
ใจสู้น้อยเนาะ
เต็มที่อยู่แล้วกับงานเรา
เต็มที่ขอให้มีงาน
ขอให้มีงานใจสู้
น้อยเนาะที่ว่า
เดี๋ยวผมเล่นไอเบี้ยผมได้เป็นหมื่นเพราะอย่างนี้แหละผมเป็นเจ้าไง
ที่ว่าที่ว่าทีมงาน ทีมงานอายเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปลงน้ำลูกกา
เอ้ยได้เหมือนเงินผมเองเงิน
ทีมงานนี่ไปลงลูกกา
ไม่ถึงผมก็โดนมาหลายแมตช์เหมือนกันเนี่ยนี่
ไอ้ที่เขาออกจากงาน
อันนี้คือกับแก้ม
ก็สี่หมื่นสี่แสนอยู่กับผม
แก้ม
เอา
คือบ่ถ่ายเนี่ย
กับแก้มอ่า
มันเหลือเต็มหม้ออยู่
มีลาบมีก้อย
ตั้งแต่รู้จักกับใครเนี่ย
พอมารู้จัก
อันนี้
พี่โกรู้จักซอยโตโต้
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้เนาะ
คนแรกเลย
เราไม่ควรรู้จักกัน
มารู้จักผมต้นๆเลยนะตอนแรกก่อน
คุณอาร์ตสวน
ไม่ไม่จันดูมาซื้อเสื้อรู้จักใคร
บ้า
พี่แซค
แต่แต่
พี่แซคก็จะขายเสื้อคือที่ผม
แต่เยอะ
ผมผมผม
อันนี้มีแต่ทีมงานวิน
จะไปว่าฉันมันจะเอิญ
มีแต่ทีมงานวินที่ไปเฮ็ดงานซอยกันมื้อนี้
แกทำงานอยู่แถวงานมาก่อนเออแล้วแกก็ออกมาซื้อเสื้อพี่แหละครับรู้จักพี่แซคแกขายเสื้อคือผมสิบแต่แต่ใครไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันผมได้ใครไม่รู้เหมือนกันผมเราต้องไปถามเลย
คุณเอาไหมโชว์ว่าตังค์ไม่ออก
แกแกมีสองแกมีสองตัวไอ้คนที่ขายอ่ะกลางคืนกลางวัน
เราเขย่ามือไง
แกว่าว่าเรียกเอาเลยว่าผมจะเอาเอาเอาเออตัวไหนจะเอากลางวันเลยเอาคืนผมเลยโอ้ผมผมสู้ได้กลางวันไง
ไม่ยอมไม่ยอม
กลางคืนเขาเราเราขายเราขายสอง
เขย่าให้ดูก่อน
เราขายสอง
มันจะตั้งหน้าสี่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องปิดปิดฝาก่อน
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไงเออเขาบูว่าเป็นแบบไหนแบบไหนมันได้ดีไม่ดีเมียผมก็บอกเออถ้า
เปิดตรงนี้ก็ได้ หรือจะเปิดอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยนี่ไง นี่ไง แล้วก็ถ้าปิดก็คือปิด มันจะยิงบอกยิงแดงต่ำ
เรามีสองตัว แต่ไม่รู้ว่ากูได้แหละแล้วเรา
ลองลองปิดแล้วท่านเอาเขย่าเลยนั่นแหละ
เอาเรามีกลางคืนผมเขาเป็นผม
หยุดลิน
เรามีกลางคืน
ลินก็ได้
แต่เราอยู่บ้านนอก
แล้วก็เปิดตรงนี้ก็ได้ หรือเปิดตรงนี้ก็ได้ โดยโดยเราไม่ต้องรู้ก็ได้ เปิดตรงนี้เลยก็ได้
มาไอ้เส้นอันนี้ให้ผมได้
ได้แจมกว่าไง
เลยเนี่ย
ท่านขยับมือแล้วเมื่อกี้ไง มันก็เลยเขย่า
ขยับปุ๊บยิงขยับอีก
ใช่ท่านขยับมือแล้วไง
โอ้
ปิด
เอาบินมาสองปีไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
ลองปิดฝาแล้วก็เขย่า
เริ่มเริ่มหาทางรู้ทางแล้วโอ้เมืองไทยก็มีอันนั้นก็มี
นะ
ปกติ
เล่น
ไม่รู้เรื่องรู้พี่ผมรู้เรื่องเลย
ถ้าผมเล่นก็
เอารถมาเข้าเมืองไทยได้เอา
สี่ห้าหกห้าหกหกศูนย์
โลกรู้โลกนี้
สี่ห้าหกห้า